เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
เมื่อบ่ายวันที่ 29 มกราคม 2569 สำนักข่าว 9 ล้านวิว ได้รับเชิญให้มาร่วมฟังการแถลงข่าวจากตำรวจภูธรภาค 5 นำโดยพลตำรวจโทกฤษฎาพล ยี่สาคร เป็นอย่างไรนั้นเรามีเรื่องราวเล่าให้ฟังครับ ความคืบหน้าคดีนี้คือคดียิงตำรวจสถานีตำรวจภูธรสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ หลบหนีผ่านช่องทางธรรมชาติที่บ้านนอแลอำเภอฝาง โดยว่าจ้างเครือข่ายช่วยรับส่งข้ามแดนไปพม่าครับ ค่าจ้างรายละ 6,000 บาท เบื้องต้นเชื่อว่าหลบหนีไปพักอาศัยอยู่ที่เครือข่ายในเมืองนากองอูประเทศพม่า พฤติกรรมแห่งคดีเมื่อวันที่ 21 มกราคมเวลา 19 นาฬิกา ขณะที่ 10 ตำรวจตรีอภิวัฒน์มาลาเจ้าที่ชุดสายตรวจสภ.สันกำแพง ออกปฏิบัติหน้าที่ได้พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าครับ สีชมพูขาวทะเบียน 3 กไก่ทฐาน 5694 เชียงใหม่ จอดอยู่ในสวนสาธารณะบ้านไร่พัฒนาหมู่ 8 ตำบลปูคา อำเภอสันกำแพง พร้อมกับชายไม่ทราบชื่อ 10 ตำรวจตรีอภิวัฒน์ได้เข้าตรวจสอบชายไม่ทราบชื่อและรถคันดังกล่าว ชายไม่ทราบชื่อได้ชักปืนออกมาจากกางเกงแล้วยิงใส่เลย 3 นัด ซึ่งก่อนที่ 10 ตำรวจตรีอภิวัฒน์จะวิ่งหลบหนีออกมาและได้ยิงป้องกันตัวกลับไป 1 นัด และวิ่งไล่ตามชายไม่ทราบชื่อหลบหนีไป ต่อมาเจ้าที่ได้สืบหาตัวผู้กระทำความผิดทราบว่าชื่อนายวิภาสวงวันอายุ 36 ปี บ้านเลขที่ 5/4 หมู่ 4 ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และพนักงานสอบสวนสภ.สันกำแพง ได้ขออนุมัติศาล หมายจับเลยนะครับ ความผิดฐานพยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำตามหน้าที่ หรือเพราะเหตุจะกระทำหรือได้กระทำตามหน้าที่เจ้าที่ตำรวจจึงได้ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมอย่างต่อเนื่อง เรามาฟังท่านผู้บัญชาการแถลงดังนี้เชิญรับฟังครับ
โรงแรมไป 9 โมง แต่ตำรวจไปคาดกันหลังจากออก โรงแรมไป9ตำรวจไป10 โมง คาดกันประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วเรียกแก๊ปนะครับ เรียกแก๊ป ไปที่วัดบ้านเด็ด นะครับแม่แตงแต่ว่าในระหว่างตอนที่อยู่โรงแรมเนี่ย ไอ้วิภาคเนี่ย ก็คือเคยทำ ยาเสพติด นะครับกับผู้มีหมายจับคนหนึ่งชื่อนายเบิร์ตชื่อจริงชื่อนิรัตน์ กันทานะครับนิรัตน์กันทาเนี่ยเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญซึ่ง มีหมายจับทั้งเขตดอยสะเก็ดนะครับแม่ออนแม่ทา นะครับปัจจุบันเนี่ยหลบหนีไปอยู่ที่นากองมูพม่าไปได้เมียคนพม่าชื่อนางอูตอนนี้อยู่พม่าเพราะว่ามีหมายจับแต่ว่าตัววิพาทเนี่ยกับ นายเบิร์ตเนี่ยค้ายาเสพติดร่วมกันนะครับนายวิพาทก็ได้โทรหานายเบิร์ตนะครับให้หาคนช่วย ปรากฏว่านายเบิร์ตกับนางอูไปรู้จัก เมีย ของกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ก็จะมี3คน มีนายทัศเทพ มีนายโย แล้วก็มี นางเอมิกานะครับ นางอูเมียของนายเบิร์ตติดต่อเอมิกา นะครับแล้วก็ว่าจ้างซึ่ง3คนนี้มีพฤติการในการ ส่งคนข้ามฝั่งไทยพม่า โดยการ รับจ้างครั้งละ 1,000 2,000 3,000 แต่ว่าถ้าเกิดมีคดีเช่นยาเสพติดหรือคดีอื่นก็จะ รับจ้างในราคาสูงอย่างเช่นไอ้วิพาทเนี่ยรับจ้าง มารับส่งในราคา 12,000 บาทนะครับอันนี้ ตำรวจไปเนี่ยคลาดตั้งแต่ที่ โรงแรมแฮปปี้ที่แม่แตง นะครับบ้านวัดบ้านเด่นนะครับจนกระทั่งข้ามไปฝั่งนากองมูนะครับทางนี้ใช้เส้นช่องทางธรรมชาติในเขตอำเภอฝางนะครับ ตามหลังก็เลยได้ตัวตอนนี้ได้ตัว3คนนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าตัววิพาทที่ยิงตำรวจเนี่ยทางตำรวจไม่ได้ทิ้ง นะครับก็ประสานงานกับทางทุกฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายทหารกองกำลังผาเมืองซึ่งมีความคุ้นเคยกับทางฝั่ง ประเทศเมียนมานะครับให้กดดันให้ทางวิพาทเนี่ย มามอบตัวหรือจับกุมทางฝั่งนู้นมามอบตัวให้เจ้าที่ตำรวจนะครับ ในส่วน วิพาทเนี่ยก็เราออกหมายจับแล้วข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ส่วน3คนเนี่ยทุกคนแจ้งข้อหาช่วยเหลือ ผู้ต้องหานะครับ เพื่อหลบหนีไม่ให้ต้อง กระทำไม่ให้ถูกดำเนินคดีนะครับ
พิพาทนี่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อะไรครับ
วิพาทเนี่ย จริงๆ เป็นสัญชาติไทยเป็นคนชนเผ่า เป็นคนชนเผ่า สัญชาติไทยคนชนเผ่า
มีประวัติไงบ้างครับ
วิพาทมีประวัติถูกจับยาเสพติดมาแล้ว3 ครั้ง ถูกจับปืน ถูกจับระเบิดนะครับเพิ่งออกคุกมาเมื่อตุลาปี 68 นะครับวันที่ตำรวจไปตรวจค้นก็เชื่อว่าในกระเป๋าสะพายเนี่ยเนื่องจากมีพฤติการในการ ขายยาเสพติดนะครับในกระเป๋าสะพายทางตำรวจเชื่อว่าในกระมีสิ่งผิดกฎหมายเชื่อว่าเป็นยาเสพติดอยู่เขาถึงใช้อาวุธปืนยิงเจ้าที่ตำรวจ
ตรงนี้เราจะมีการขยายถึงเส้นทางการเงินของนายวิภาคเนี่ยไหมคะ
ขยายอยู่ครับขยายอยู่ครับ ทางตำรวจดำเนินการทุกอย่างนะครับ
อย่างผู้ต้องหาทั้ง3รายเนี่ยได้ค่าจ้างคนละ 6,000 บาทใช่ไหมคะท่าน
3 คน 12,000
3 คน 12,000
ครับ
4,000
คนละ 4,000 รถ ทัดเทพเนี่ย เป็นคนขับรถให้ วิพาทเนี่ยนั่งเป็นเชฟโรเลตสีแดงส่วนรถนำนายโยเป็นสามีของอเมริกา นั่งรถอีซูซุนำพาออกทางช่องทางธรรมชาติ เขตพื้นที่อำเภอฝางครับ
แสดงว่า3คนนี้เขารับจ้างแบบนี้บ่อยใช่ไหมคะท่าน
เมื่อกี้ถามแล้วบ่อย ก็หลายครั้ง
ท่าน ตรงข้ามอำเภอฝางนี่เป็นพื้นที่อะไรครับ
บ้านนากองมูประเทศเมียนมา
เขตพื้นที่ว้า
เขตพื้นที่ว้า ครับ
ท่านผู้บัญชาการครับกรณีเครื่องบินตกที่จอมทองท่านได้สั่งการตำรวจในพื้นที่เข้าอำนวยความสะดวกไงบ้างครับ
ผมได้สั่งการให้ท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านก็ได้สั่งการให้ท่านรองผู้การและก็ผู้กำกับพื้นที่โรงพักจอมทองนะครับจัดกำลังไปช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องที่เข้าไปกู้ภัยและช่วยเหลือนะครับ ก็ในส่วนของภาค 5 ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับกำลังพลของกองทัพอากาศซึ่ง เรามีความคุ้นเคยกับกองบิน 41 อยู่แล้วร่วมมือกันทำงานอยู่แล้วนะครับก็ จะจัดเจ้าที่ไปร่วมพิธี ศพ ในโอกาสต่อไปแล้วผมเองก็ต้องไปด้วยนะครับ
ครับเกี่ยวกับเรื่องยุทธวิธีนี่เราได้ประชุม แนะนำตำรวจเนี่ยประชุมแล้ว
ประชุมแล้วเดี๋ยว สั่งการโดยท่านรองนภดลแต่ผมสั่งในที่ประชุมแล้วนะครับเดี๋ยวก็ จะให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษของทุกจังหวัดแล้วก็ของภาคเนี่ยเดี๋ยวจัดโปรแกรม นะครับจัดโปรแกรมไปฝึก เพราะเอิญไอตัวศิษย์ตำรวจตรีเนี่ยเขาเพิ่งจบใหม่มาเขา ด้วยวิจารณญาณด้วยความเป็นเด็กอ่ะมันก็ไม่เหมือนกับตำรวจโรงพักที่ก็ผ่านการฝึกอบรมที่สถานีมาในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาอยู่แล้วถ้าเกิด เป็นจ่าเป็นอะไรเนี่ยผมว่าเขาแต่ว่าเรื่องยุทธวิธีผมก็ดูเขาก็หลบเขาผมว่าเขาทำถูกนะ ที่เขาเห็นทันทีแล้วก็เขาหลบก่อน เมื่อปลอดภัยเขาก็ยิงสู้เรื่องยุทธวิธีผมไม่ ผมดูแล้วเขาทำถูก นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงนะน้องเสียงข่าว
ต้องหนีก่อน
ครับผมต้องหลบก่อน
ต้องหลบก่อน
คือตำรวจไม่
เดี๋ยว หมอรางวัลคนทำดี ไอ้ชัย
ใช่ครับ
นี่ชุดตาม
นายก็ไม่แบ่งให้เท่ากันทุกคนนะ
ไม่ใช่ไอ้ชัยแม่งเอาไป 9,000 แบ่งให้เท่ากันละพันนี่ชุดตามหลังจากทราบว่ามีเหตุเนี่ยจัดชุดหน่วยปฏิบัติการพิเศษตามไปทุกจุด ถ้าเกิดมีโอกาสได้ดูคลิปแล้วก็ จะรู้ว่าใช้กำลัง ตำรวจ จำนวนมาก ผู้ต้องหาคนเดียวใช้กำลังเกือบร้อย
ผมชี้ของไม่พอ
มันนะ
เป็นข่าวได้ไหม
เดี๋ยวโดนด่าใช้กำลังเป็นร้อย
จับคนเดียวแล้วไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ก็ดีได้แค่นี้ก็ดีแล้วโอเคพี่แป๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีมงานตาม ทีมงานติดตามคนร้ายเชื่อว่าถ้าเกิดมีการต่อสู้หรือปะทะเนี่ย ตำรวจก็ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ไม่ใช่ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข 547-061-4948